เหมือนกับว่าเราก็เลี้ยงสงครามยังไงไม่รู้ฝั่งเขาก็เลี้ยงคือทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่เล่นกันเต็มที่เอาแค่แบบว่ามีไว้เนี่ยซึ่งการเลี้ยงสงครามแบบนี้เนี่ยใครได้ประโยชน์
ครับ
แต่ที่แน่ๆคนเสียประโยชน์คือประชาชน
ใช่ครับ
ที่ล้มเจ็บโอ้โห
ประชาชนต้องอยู่ในภาวะสงครามนะฮะต้องอพยพ
แล้วก็อยู่ อพยพเศรษฐกิจเสียหายยับเยินนะในสี่จังหวัดตอนนี้ห้าจังหวัด
ครับครับ ครับ
นะทางอีสานสี่จังหวัดภาคตะวันออกหนึ่งจังหวัด
ครับ
ที่เสียหายยับเยินนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีผลกระพ่วงไปเรื่องของแรงงาน
อืม
นะซึ่งผมบอกว่าแล้วใครด่ะที่ค้าสงครามแล้วได้คะแนนนิยม
ครับ
เรามาดูหน่อยครับ ที่มาของรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับหลังจากที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมนะแล้วเกิดรัฐบาลอนุทินต้นเดือน
ครับ
กันยายนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเรตติ้งของคุณอนุทินมาจากเรื่องของชาตินิยมใช่ไหม
ครับอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่ารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหลุดไปจากคลิปเสียงฮุนเซน
เราไปดู อ่า ใช่
นะครับแล้วก็การเมืองก็เปลี่ยนขั้วมา
อ่า
ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะ
ครับ อ่าแต่ว่าได้เพราะเรื่องที่บอกว่ารัฐบาลที่นำเรื่องชาตินิยมนะ
ครับ ครับใช่
ก็ไปดูรัฐบาลอนุทินกับชาตินิยมเป็นยังไงฮะ
ครับ
ช่วงเดือนกันยายนอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ก็เกิดรัฐบาลอนุทินอืม
ใช้ท่าทีแข็งกร้าว นะครับปลุกกระแสชาตินิยมปมชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ อ่า
สร้างคะแนนนิยมทางการเมืองต่อเนื่องแล้วก็รับประกันเลยบอกว่าอยู่แค่สี่เดือนเลือกตั้งใช่ไหมครับคือเขาก็ใช้เวลาสั้นๆเข้ามาหวังจะพลิกสถานการณ์แล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้ง
อืม อ่า เลือกตั้ง นะ อ่า และก็สร้างกระชากตัวเองเป็นผู้นำ
ครับ
อนุรักษ์นิยม
ครับ
เอาเรื่องของความมั่นคงเป็นหลัก
ใช่ครับอ่า
นะ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเรื่อง กับรัฐบาลกัมพูชากับเรื่องระหว่างประเทศนี่จริงจังขึงขัง
ครับ ขึงขังแล้วก็มอบอำนาจเต็มให้กองทัพ
และก็ไปเสียรังวัดนิดหน่อยที่ไปเซ็นเอ็ม
ครับ
โอ ยู หรือไอ้สนธิสัญญาสันติภาพที่
กัวลาลัมเปอร์
กัวลาลัมเปอร์นะตอนนั้นทรัมป์มานะและไปเซ็นมีนายกมหา
ใช่ครับ
นายกอันวาเป็นพยานด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับกลับมาเรียกว่าคะแนนตก
ครับเพราะว่าไปพ่วงเรื่อง rare earth ด้วยนะครับอ่าแล้วก็เหมือนกับไปยอม
อ่าแต่ ไม่ยอม
ครับ
แล้วก็คนคนไทยหรือว่าคนที่แบบว่าฝ่ายอนุรักษ์ไม่อยากให้ไปทำสนธิสัญญาอะไรกับกัมพูชา
ใช่ครับ
แต่พอมีเรื่องแป๊บเดียวนิดเดียวนะ คุณอนุทินประกาศไม่ยอมแล้วเลิกเลิก
ครับ
เพราะยูเทิร์นได้แล้ว
ใช่ครับอ่า
หาทางยูเทิร์น ก็อย่างที่บอกนะครับที่มาของรัฐบาลอนุทินมาจาก คลิปพ่นพิษ
ครับ
ของคุณฮุนเซนกับอิงนะอ่า
ครับ กับอุ๊งอิ๊งครับ ยี่สิบเก้าสิงหาหกแปดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยให้
อืม ครับ ครับ
คุณแพทองธารเนี่ยนะครับพ้นจากเก้าอี้นายกนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเลยนะฮะกรณีไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมกรณีคลิปเสียงฮุนเซน
ครับ อืม ครับ ครับอันนั้นทำให้เรตติ้งคุณอนุทินขึ้นมานะแต่เรตติ้งคุณอนุทินเริ่มตกเพราะเรื่องสแกมเมอร์
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไปผูกพันเอาเรื่องรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลแล้วมีการคุณวรภัคนะฮะวรภัคธัญวงศ์เนี่ยลาออก
ครับ ครับ ธัญญาวงศ์ครับ เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับลาออกนะครับ
อ่า อ่าเพราะว่ามีไปการกล่าวหาโดยคุณรังสิมันต์โรมใช่ไหม
ครับ
กล่าวหาว่ามีการผูกพันเนี่ยตอนหลังคุณ วรพักษ์ก็ฟ้องหมดเลย
ใช่ครับ
นะว่าเฮ้ยใครกล่าวหาไม่เป็นจริงก็ฟ้องเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีภาพหลุดของคุณอนุทินกับคุณเบนสมิธที่พัวพันในเรื่องเรื่องนี้นะที่
ครับ อันนี้นี่กำลังแย่เลยนะครับโดนเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าพอภาพออกมาเนี่ยก็อ้าวพอรู้เลยว่าทำไมที่ผ่านมาเอายึดทรัพย์ช้าเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะออกหมายจับช้าเหลือเกินก็มีภาพหลุดออกมานะครับคุณอนุทินไปถ่ายร่วมเฟรมกับเบนสมิธทั้งมีทั้งยืนห่างทั้งทั้งนั่งใกล้เลยนะฮะมีทุกแบบ
อ่ะ อ่ะ ไม่เอาจริงเอาจัง อ่า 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 แล้วก็ทำให้พรรคเพื่อไทยนะฮะ
นะครับ ครับ
โฆษกพรรคคนก่อนนะนะคุณอนุพลปุณกันเนี่ยออกมาเรียกร้องรัฐบาลอนุทินเลย
ครับ ใช่ครับ
ฉะเลย
ครับให้รัฐบาลคุณอนุทินดำเนินการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์เครือข่ายพนันออนไลน์อย่างจริงจังนะครับ
ครับ และ อืมแล้วก็
แล้วก็เร่งแสดงผลงานจับจับจริงปราบจริงไม่ใช่ตั้งกรรมการขึ้นมาให้เป็นข่าว
อ่า อ่าแล้วก็ถูกกดดันเยอะแต่ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยคะแนนตกขั้นที่หนึ่ง
นะครับ ใช่ครับ
แต่มาตกหนักเอาเรื่องหาดใหญ่เรื่องที่น้ำท่วมภาคใต้นะแปดจังหวัด
ครับ ใช่ครับ
นะแต่หนักสุดคือที่หาดใหญ่
ครับ
ลงไปห้าครั้ง
ครับ
ยิ่งลงยิ่งตก
ยิ่งลงยิ่งตกครับ
อ่า
นะฮะตั้งแต่ไปผัดข้าวก่อนนะฮะก่อนที่จะท่วมใหญ่
ครับอืม ดราม่าเยอะเลยนะ
นะครับอ่าแล้วก็พอท่วมใหญ่แล้วเนี่ยก็พยายามลงไปตลอดแต่ไม่สามารถจะฟื้นฟูได้นะครับ
อ่าเขา เขาบอกว่าหาดใหญ่กลายเป็นแผลสดลดคะแนนนิยมทันควันเลยใช่ไหม
ครับเนี่ยฮะคือช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าสวนดุสิตโพลเนี่ยเข้าไปสำรวจพอดีเขาสามารถจะสำรวจช่วงที่น้ำท่วมใหญ่ไปแล้วได้นะครับช่วงที่กำลังเผชิญหนักๆเลยเนี่ยปรากฏว่าการบริหารประเทศตามนโยบายที่ประกาศไว้เนี่ยคะแนนลดลงผลงานรัฐบาลคะแนนลดลงผลงานนายกรัฐมนตรีก็คะแนนลดลงจากที่ก่อนหน้านี้ขึ้นตลอดนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับก็ไปดูนะฮะว่าเวลาการสำรวจเรตติ้งตอนนั้นคุณอนุทินลังท้ายเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
จากสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหลือสี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหม
ครับฮะคะแนนลดลงคือต่ำกว่าครึ่งครับ
ลังท้ายลดลงฮวบ เพราะไปสำรวจที่ภาคใต้ไง
ครับ
นะฮะเพราะคนไม่พอใจนะครับผอเนชั่นโพลว่าไงครับในเรื่องภาคก็
ครับบอกว่า จริงๆแล้วเรื่องหาดใหญ่เนี่ยเขย่าคุณอนุทินแน่นอนนะครับแต่นักการเมืองเนี่ยจะรู้วิธีการทอดเวลาออกไปและสร้างประเด็นกระแสใหม่เข้ามาทดแทน
ครับอืม อ่ะเออนี่พูดตั้งแต่ก่อนนะและตรงเลยกลายเป็นเรื่องของที่จะเราพูดต่อไปนั่นคือเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ย
ตรง ใช่ ใช่ครับ
ก็เป็นประเด็นใหม่ขึ้นมานะครับกระแสการเมืองในภาคใต้บุคคลที่ สนับสนุนให้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีกลายเป็นคุณอภิสิทธิ์อันดับหนึ่ง
ครับ
นะนั่นตอนตอนที่เกิดน้ำท่วมนะ
ใช่ครับ
ยังไม่เลือกใครนี่อันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าอันดับสองเนี่ยกลายเป็นคุณอภิสิทธิ์
โดนคุณอภิสิทธิ์แซงไปนะครับ
แซงไปเรียบร้อยนะครับต้องบอกว่า รัฐบาลบริหารจัดการล้มเหลวใช่ไหม
ใช่ครับเรื่องน้ำท่วมนะครับ
ที่เรื่องน้ำท่วมนะ
สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างต่อชีวิตประชาชนระบบสาธารณูปโภคเศรษฐกิจท้องถิ่นในห้าจังหวัด
ครับ
สงขลานราธิวาสปัตตานียะลาพัทลุงจริงๆสตูลด้วยนะครับ
อ่า ครับ
รัฐบาลอนุทินถูกตั้งคำถามอย่างหนักว่าเป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขาดกลไกเชิงป้องกันที่ยั่งยืน
ที่มันดราม่าเยอะเพราะมีความเสียหายในพื้นที่แปดจังหวัดนะครับ กระทบกระเทือนผู้คนสามล้านคน
ครับ
สามล้านคนเป็นกี่คะแนนเสียงอะ
โอ้โหเยอะมากครับ
แล้วยังมีญาติพี่น้องเขาอีกยังมีเพื่อนอีกถูกนะมันไม่ได้หมายความว่าเสียคะแนนสามล้านนะแต่คูณอย่างน้อยคูณสามแบบ
ใช่ญาติพี่น้องที่อยู่ภาคอื่นๆอีกนะครับ อืม ครับ อืมใช่ครับ
แปลว่าพี่ก๊อฟก็มีเพื่อนพี่ก๊อฟก็มีพี่มีญาติพี่น้องที่อยู่เนี่ยนะเขาก็เลยผ่านไม่เลือกไปด้วย
ครับ ครับ
หายไปเป็นสิบล้านเสียงครับผมว่านะครับแล้วก็มูลค่าความเสียหายเศรษฐกิจทางภาคใต้โดยรวมห้าแสนล้านบาท
ใช่ครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลขจากกกรเลยนะครับกรรมการร่วม
นี่เป็นการประเมิน ครับประเมินเรา นะ
รัฐและเอกชนเลยนะครับ
บ้านเรือนโรงพักร้านค้าสาธารณสุขสถานที่ราชการเสียหายหมดเลยนะ
ครับครับแล้วก็รัฐบาลไปจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตนะครับสองล้านบาทต่อรายแต่ว่าเยียวยาความเสียหายของน้ำท่วมเนี่ย
อืม ครับ
ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท
ครับคือเสียหายคือตอนนี้มันไม่ได้เริ่มต้นใหม่นะฮะ
ครับ
ต้องบอกต้องเข้าใจก่อนรัฐบาลเนี่ยเข้าใจผิดนะฮะว่า ไม่เป็นไรเยียวยาเริ่มต้นใหม่ได้ไม่ได้
ครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้มันไม่ใช่เริ่มต้นจากศูนย์ใหม่มันเริ่มต้นจากติดลบ
ใช่ครับ
เพราะพี่ก๊อฟเวลาคนถูกน้ำท่วมนะฮะรัฐบาลอาจคนในรัฐบาลรัฐมนตรีอาจจะไม่เคยถูกน้ำท่วมอ่ะ
ครับ
เวลาน้ำท่วมเนี่ยหายไปทรัพย์สินเขาเสียหายหมดแล้วต้องคลีนนิ่งใหม่เนี่ยแปลว่าเขาเริ่มต้นจากติดลบนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่จากศูนย์ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่ set zero นะ
ครับ
มันติดลบเลยที่จะต้องไปเคลียร์นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็
ครับ
เขาเขาเคยลงทุนสมมุติว่าคนลงทุนไปสองล้านบาท
ครับ
ในช่วงไม่กี่เดือนเนี่ยพัดพาไปกับน้ำหมดทำไง
ไปหมดไปหมดครับและเอกสารหลักฐานอะไรก็หายหมดนะครับที่บอกว่าไปลงทะเบียนเยียวยาต้องเอาบัตรประชาชนไปด้วยบางทีบัตรประชาชนก็ไม่มีอันนี้ก็มีปัญหาที่ดราม่ากันไปแล้วก็ครับ
อืม ครับ นะ นายกรัฐมนตรีก็ลงภาคใต้ตอนนั้นนะห้าครั้งก็ขอโทษทั้งห้าครั้งอะ
ครับ
ขอโทษที่รัฐบาลไม่สามารถดูแลปกป้องให้ประชาชนมีความปลอดภัยยังไงรัฐบาลก็มีความ
บกพร่องยอมรับ
บกพร่อง อืม
เมื่อมีคนสูญเสียบาดเจ็บอยู่บ้านไม่ได้ก็นายกทั้งนั้นแหละครับเป็นความผิดนายกทั้งนั้นแต่ไม่มีภาพในการที่มานั่งหรือยืนขอโทษอย่างเป็นทางการนะ
ครับ อืม ผมเคย อ่า ก็ผมบอกไงว่าผมเคยบอกนะครับครับถ้าพี่ก๊อฟจำได้ผมพูดในรายการนี่แหละว่า
ครับ ครับ
ถ้าให้ดีเนี่ยรัฐบาลต้องแถลงรวมการเฉพาะกิจแล้วโค้งขอโทษเลย
ใช่ครับ
ยกมือไหว้ขอโทษก็ได้
อืม
ขอโทษว่าองค์คาพยพหรืออะไรของรัฐบาลเนี่ยมันบกพร่อง
ครับ
ทำให้พี่น้องสูญเสีย
ครับ
สูญเสียไปผมว่าเอาอะง่ายๆสองร้อยศพบวกลบ
ครับ
นะตอนนี้ทางการเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าสองร้อยบวกลบนะครับอ่าก็อย่างนั้นก็เลยนั่นนะ
แล้วก็จริงๆแล้วปัญหาไม่ได้จบคือตอนนี้เนี่ยพี่ช้างเองก็เป็นคนทางใต้อยู่แล้วคนสงขลาอยู่แล้วก็มีคนโทรมาบอกตลอดว่าอย่างเช่นที่หาดใหญ่เนี่ยตอนนี้ราขึ้นไปหมดนะครับเพราะว่าเชื้อโรคเข้าไป
อืม ครับฮะ อืม ครับ หมดแล้ว ผม ฮะ
น้ำมันท่วมนานนะฮะฝ้าเพดานต้องรื้อ
ก็ ถูกผมถึงบอกพี่กอล์ฟไงว่ามันไม่ได้
นะครับ
set zero ใหม่นะมันติดลบ
ครับ อืม
ต้องไปแก้เรื่องนี้เรื่องเชื้อโรคเรื่องลื้อนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย
ครับ จะไปบอกว่าให้เขาทำอาหารกินเองเอาเตาแก๊สเขาก็ไม่มีอย่างเงี้ย
ก็ ที่ที่นายกเคยประกาศว่าภายในสองอาทิตย์หลังจากน้ำลดเข้า
ครับ
อ่าเข้าบ้านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไงล่ะ
ครับ ไม่จริงครับ
ไม่จริงหรอกครับ
อืม
ก็ เราเคยเจอน้ำท่วมต้องใช้เวลาหลายเดือนนะฮะ
ครับ
หลายเดือนในการฟื้นฟูหรือจะกลับไป set zero ใหม่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไม่เคยเจอปัญหาก็จะพูดไปเรื่อยฮะ
ครับ
และไม่ใช่ของจริงผมบอกนะครับว่าคนที่คลุกกับปัญหาเขาจะรู้ว่าโอ้ยอันเนี้ยเขาสูญเสียเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ตอนนี้พอเจ็ดธันวาเสียงปืนที่ชายแดนไทยกัมพูชาดังขึ้น
ดังขึ้นครับ
แล้วก็มีทหารบาดเจ็บมีอะไรต่างๆและเปิดฉากการรบรอบสองนะต้องเรียกว่ารอบสองนะ
ครับ ครับ
รอบนี้นะครับก็กลายเป็นพลิกคะแนนคุณอนุทิน
ใช่ครับ
ทันทีหรือไม่
ครับแล้วก็เรื่องหาดใหญ่ความผิดพลาดต่างๆก็คนก็มองข้ามไปเลยคือหมายความว่าลืมไปเลยนะครับ
ครับ ถูกลืมไปแล้ว ลืมไปแล้วว่าเราเออเคยน้ำท่วมและยังอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูคนยังอยู่ในศูนย์อพยพกลับเข้าบ้านไม่ได้
ครับ ครับ
ยังมีอยู่
อืม
คนยังขาดแคลนเรื่องของอ่าอะไรสินค้าเรื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เรื่องทุกอย่างยังไม่สมบูรณ์เนี่ยนะลืมไปเลย
ครับ ครับ
สแกมเมอร์ลืมไปเลย
ครับ คือเรื่องภาพที่ไปถ่ายกันแล้วก็ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวเนี่ยนะก็ก็ก้าวข้ามไปเลยตอนนี้ก็คือไปเรื่องกัมพูชาอย่างเดียวแล้ว
ไม่ลงตัว ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สื่อ
ครับ
และพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในการพูดจาเนี่ย
ครับ
มันมีแต่เรื่องสงคราม
อืมใช่ครับ
นายกก็ หลายคนก็บอกว่าแวะไปดูหาดใหญ่เถอะว่าเขาฟื้นฟูกันจริงตามที่นายกบอกไหม
ครับ
นะแต่ตอนนี้ลงไปหาดใหญ่นะพี่ก๊อฟทำไมเขาไม่ลง
ครับ
ลงไปหาดใหญ่ก็ไม่ได้คะแนนไงเสียคะแนนเพราะลงไปปั๊บคนด่าคนจะ
ใช่ครับอืม คนจะมาเรียกร้องกันอย่างหนัก
เรียกร้อง ยะ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าติดลบ
ครับ
แต่ไปแถลงคู่กับทหารดีกว่าได้คะแนน
ครับ
นะ
วันประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยมีพยายามจะพูดถึงหาดใหญ่เหมือนกันแต่เป็นเชิงตัวเลขเท่านั้นว่าตอนนี้เข้าไปช่วย
ครับอืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับบ้านเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ว่าในพื้นที่จริงเนี่ยปัญหาเยอะจริงๆครับปัญหาเยอะจริงๆครับ
มันไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่นั่นนะครับจะให้เอาภาพมาออกไหม
อืม
นะว่ามันไม่ใช่อย่างที่
ครับ
รัฐบาลแถลงนะฮะ
ขยะนี่ท่วมตึกสามชั้นนะครับ
โอ้โหปัญหาเรื่องขยะยังจัดการไม่จบ
ครับ
จะเอาขยะที่ท่วมนี่ไว้ตรงไหนศูนย์ขยะต่างๆเต็มไปหมดแล้ว